สวัสดีจ้า สวัสดีกันอีกรอบจ้า คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปของวันที่สิบสองอยู่จ้า สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก็บผักหวานจ้า เว้นไปหลายมื้อ เว้นไป อันสี่ห้ามื้อจ้า กลับมาจากธุระจังที่บอกให้ฟังนะจ้า วันนี้ผักหวานก็ออกดอกออกออกยอดว่ามันออกดอกออกยอด แทงยอดแตกยอดขึ้นมาใหม่พองามๆจ้า มีทุกอย่างเลยจ้าสวนนี้ ผักหวาน ผักอีตู ครบเสร็จจ้า ผักหวาน ผักอีตู อั่น อีหยังก็ได้ทั้งใบยานาง ผักหอม
ผักหอม
ผักซี่ สีแกงสีออม มีพร้อมจ้า งามเด้อจ้านี่ บ่เก็บแก่จ้าพี่น้อง เก็บแต่อ่อนๆ เก็บอ่อนๆพองามๆ เสียงกะสิบ่ทันได้ปานใดเด้อจ้า เมื่อยล้านั่งรถหลายมื้อ ไปธุระทางไกลมา หมดยังต้นนี้
เดี๋ยว
ข้างใน
ตัวนี้ยัง
เก็บซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้อง พอแกงแซ่บพออ่อนๆ กินได้ทั้งลำทั้งใบ กินได้ทั้งก้านทั้งใบ หลายภารกิจจ้า เก็บผักหวานเสร็จกะสิได้ไปแพ็คของกันต่ออีก แต่จักสิมีเวลาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำใด ข้างในแมวเหรอ
นี่เดี๋ยวเอาอยู่แต่ว่าอันนี้ก็
โอ้ นี่ต้นหนึ่ง ปลูกส่ำนี้ก็ได้กินจ้าพี่น้องผักหวาน ปลูกบ่ยากจ้า ผักหวานพื้นที่อีสานมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามเด้อจ้านี่ พี่น้องสนใจก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งจ้า ผักหวานอันนี้ปลูกโดยใส่เมล็ดจ้า เอาเมล็ดมาเพาะเองเลย เอาเมล็ดมาเพาะเองแล้วก็ปลูกเองเลยจ้า เคยซื้อต้นเพิ่นมาปลูกแล้วมันปลูกบ่รอดจ้า ก็เลยลองเปลี่ยนวิธี เอาเมล็ด เอาเมล็ดมาปลูกจ้ะ เอาเมล็ดมาลงเลย ปลูกไปปลูกมาก็ติดก็ได้กินจ้า
ด้วย ด้วยความที่พื้นที่บ้านเรามันแห้งแล้ง เวลาเราเอากิ่งตอนมาปลูกอะ
มันบ่ยั่งอืมรากมันบ่เดิน
รากมันบ่เดินมันบ่ยั่งแต่ว่าหม้องพื้นที่ที่เพิ่นชุ่มน้ำตลอดเพิ่นก็สิปลูกกิ่งตอนติดแต่ของเราเราต้องปลูกเมล็ดหน้าแล้งต้องรดน้ำอยู่ตลอด
อืม คุณเด้ข้างใน มีต้นใดอีกบ่
มีต้นหน้าบ้านพุ่มน้อยน้อยจะไปเก็บอยู่ถือไว้ เดี๋ยวนะจะต้องอ้อมเข้าไป
อยู่อั่น อั่น อยู่บ้านในก็มีอีกต้นหนึ่งจ้า มีต้นสองต้นพู้นล่ะที่พ่อเก็บ อันนั้นต้นใหญ่ต้นสูงจ้า อันนั้นปลูก ปลูกหลายปี ปลูกโดนก็อยู่นี่ อยู่นี่น่าจะประมาณสามปีเนาะ
สามปีเข้าปีที่สี่
สาม สามปีกว่า แต่อยู่บ้านหลังในนั่นมีอยู่สองต้นใหญ่ๆนั่น น่าสิต้นหนึ่งนี่น่าสิเลาะสิบปีแล้ว ปีนี้ได้กินผักหวานเจ้าของจ้า เก็บผักหวานเจ้าของแกง อยากแกงหน่อไม้แกงเห็ดมาเก็บผักหวานเจ้าของแกงจ้า
คือ
ซุปีได้ซื้อเพิ่น
นี่เลย
บ่ทันได้มีแต่เวลาไปแหย่ไข่มดแดงจ้า ปีนี้หัวจะได้กินเที่ยเดียวไข่มดแดง
ตามมาดูไหมต้นเนี้ยต้นเล็กๆ
ไป ตลอดแถวตลอดแนวจ้า มีแต่ผัก บักนาวจ้าพี่น้อง ปลูกใส่วงบ่อ แนะนำเด้อจ้า ปลูกใส่วงบ่อ งามคัก เดี๋ยวตามกันไปจ้า ฟังพุ่นก็นั่นละจ้าพี่น้อง ผัก มีฝนมาซอยชีวิตไว้จ้า คันแม่นบ่มีฝนนี่ตายเบิดจ้า เพราะว่าถิ่มไปสี่มื้อสามสี่มื้อ สี่มื้อเต็มเต็มพู้นละจ้าพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปนี่ก็คือหดน้ำไว้อย่างคัก ระหว่างไปก็มีฝนมามื้อหนึ่งก็พอมีชีวิตต่อเนาะ นี่ผักหอมดอกข้างใน อันนั้นก็เป็นอันผักชีจีน ชีจีนไว้ท่าจ่งอันขายเมล็ด
อันนี้ อันนี้ยอดชุดแรก
อืม
จงไว้สองยอด
ยอดชุดแรกจ้ะพี่น้อง จ่งไว้สองยอด
แล้วอันเนี้ยยอดอีก
ข้าง ข้างใต้ก็แตกสานขึ้นมาเลยจ้ะ
อันนี้ยอดชุดที่สองที่สามที่สามแล้ว
อืมอันนี้เก็บบ่
เก็บจะเก็บออก
อ่า เก็บเลย นี่เนาะจ้ะ คันเก็บก็หั้งแต่แตกจ้ะ หั้งเก็บหั้งแตกดี ผักชนิดนี้
อืม
อันนี้ก็ทดลองปลูกจ้ะ เอาอีกบ่
ไม่เอาแล้วพอละ
อืม
จงไว้ละนี่
ต้นน้อยอันอันนี้ปลูกใหม่เด้อจ้ะ
อันนี้ยอดชุดแรกเขาจงไว้
ต้นนี้ปลูกใหม่ <coughs> เก็บอันเก็บยอดออกเพราะให้มันแตกใหม่จ้ะ ก็อันนี้คือการทดลองจ้ะพี่น้อง บ่กล้าเว้าหลาย เพราะว่าเจ้าของบ่ได้แม่นอั่นเชี่ยวชาญทางปลูกผักหวาน หัวแต่เริ่มปลูก ก็มีติดมาบ่กี่ต้น สองสามต้น แต่ว่าผักอันอย่างอื่นจ้ะ ผักหอมผักชีที่ปลูก ปลูกมาจน <coughs> ทดลองมาทุกวิธีแล้วเนาะจ้ะ จนว่ารู้แล้วว่าปลูกจั่งใดจั่งใดจั่งสิติดจ้ะ นี่ก็ผัก อันหอมเขียวที่เราปลูกเฮ็ดคลิปปลูกว่างั้นสามอาทิตย์สองสามอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ ผักแป้น หอมดอก ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง ผักหวานฝีมือผลงานมื้อนี้ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอยู่เรือนในต่อจ้ะ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า